ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงชาวราศีธนูหรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีธนูนะคะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีธนูก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เอ่อ พฤศจิกายนนะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ สำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวและสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ ไลน์ Official Account ไลน์ แอด แอท Tarot by Luktan ได้เลยนะคะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณนะคะ เป็น Eight of Swords ค่ะ King of Wands Page of Pentacles Eight of Swords นะคะ Four of Swords The Moon The Fool Ace of Pentacles Nine of Wands แล้วก็ใบสุดท้ายเป็น The Hierophant ค่ะ รู้สึกว่าปีหน้านะคะจะเป็นปีที่คุณนะคะมีโอกาสที่จะเจอ challenge นะคะ แต่ว่าคุณก็จะผ่านพ้นมันไปได้อย่างดีค่ะ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ ถ้าดูจากหน้าไพ่ energy ของตัวคุณนะคะ ปีหน้าเนี่ยเป็นปีแห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ในเรื่องของการงานการเงินค่ะ ใครรอคอยในการเอ่อเริ่มต้นนะคะทำงานใหม่หรือว่าหางานใหม่ก็มีโอกาสได้งานนะคะ มีโอกาสเอ่อเริ่มต้นงานใหม่ได้นะคะ มีโอกาสที่คุณนะคะ จะเจอสิ่งที่ดีสำหรับตัวเองได้นะคะ The Fool ขึ้นมาเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณได้ลองทำอะไรใหม่ๆ บางคนอาจจะลองทำคลิปลองทำเอ่อเอ่อโปรเจกต์อะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะ ก็คือมีโอกาสทำได้นะคะ แล้วก็สร้างงานสร้างเงินได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ คือผลงานของคุณเนี่ยมันอาจจะยังไม่ชัดเจน หรือว่ามันอาจจะยังออกมาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าที่คุณต้องการนะคะ มันเลยเกิดให้เกิดให้คุณน่ะรู้สึกว่าสิ่งที่ทำอ่ะมันถูกต้องไหม มันทำให้ชีวิตของคุณอ่ะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหรือเปล่า Four of Swords ที่ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่าคุณนะคะจะมีโอกาสที่มีเวลาอยากให้พักผ่อน ในเรื่องของการงานนะคะ ความไอเดียความคิดเรื่องสร้างสรรค์อ่ะมันอาจจะมาตอนคุณนอนก็ได้ บางทีคุณอ่ะความความรู้สึกต่างๆอะค่ะ มันแบบไอเดียต่างๆ มันอาจจะจุดขึ้นตอนที่คุณได้แบบพักผ่อนอย่างเต็มที่ก็ได้นะคะ ปีหน้าค่ะ แต่มองว่ามันเป็นปีที่คุณเองอาจจะเจอกับสภาวะที่รู้สึกอึดอัดอยู่พอสมควรนะคะ มีความไม่ชัดเจนในเรื่องของการงาน การเงิน หรือว่าทุกสิ่งอย่างอะค่ะ ชีวิตมันมีเหมือนแบบ มันเป็นหมอกควันที่เกิดขึ้นอยู่ แต่สิ่งที่ดีคือคุณยังมีศักยภาพ แล้วก็มีโอกาสดีๆเกิดขึ้น เป็นปีแห่งการเริ่มต้นใหม่ค่ะ บางทีอะเวลาเราเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เรายังเห็นเส้นทางไม่ชัดเจน หรือบางทีเรารู้สึกอึดอัด รู้สึกว่าทางออกมันไม่มี แต่ในความเป็นจริงแล้วอะค่ะ ทุกปัญหามันมีทางออกเสมอค่ะ ถ้าคุณนะคะเปิดใจนะคะ ลองแบบใช้ความรู้สึกนะคะ ลองลองใช้ความแบบสติปัญญาของตัวเองอะค่ะ มันจะทำให้ โอกาสอะมันแบบเกิดขึ้นได้นะคะแล้วเฟนขึ้นมาสุดท้ายนะคะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะคะ ปีหน้าเป็นปีแห่งการเริ่มต้นใหม่ของชาวราศีธนู แต่ว่ามันจะสำเร็จได้มันมาจากการที่คุณนะคะลงมือทำนะคะ แล้วก็อุปสรรคปัญหามีบ้างค่ะ แต่มันมีไว้ให้คุณเติบโตนะคะ คุณหาทางออก แล้วก็คุณก็จะเจอเส้นทางดีๆ มาจากความรู้ความสามารถของคุณนะคะ คือถ้ามีอุปสรรคปัญหาเนี่ยก็คืออยากให้ลองเอ่อลองปรึกษาผู้ใหญ่นะคะ King of Wands ขึ้นมาเนี่ยลองดูผู้ชายที่เป็นลักษณะเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็จะได้ให้คำปรึกษานะคะ ชาวราศีพฤษภก็ให้คำแนะนำที่ดีสำหรับคุณได้นะคะ แต่ปีหน้าเป็นปีแห่งการเริ่มต้นที่ดีสำหรับคุณค่ะ ถัดไปนะคะเรื่องของการเงินนะคะ ปีหน้าเนี่ยมีโอกาสในการเริ่มต้นลงทุนอะไรใหม่ๆเนาะแต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยมันอาจจะยังไม่ออกเท่าที่เท่าที่ควรฉะนั้นนะคะจะลงทุนอะไรนะคะ ลองอ่าวางแผนการเงินในระยะยาว แล้วก็ลองให้เห็นชีวิตนะคะว่าแบบในอนาคตอะเราอยากจะเป็นยังไงเนาะแต่เรารู้สึกว่าการการการเงินของคุณนะคะมันอาจจะยังไม่ได้ผลิดอกออกผลเท่าที่คุณต้องการ แต่มันจะเป็นการลงทุนที่ดี แล้วก็ The Hierophant นะคะ ศึกษาการลงทุนอย่างระมัดระวัง ก็จะทำให้การการเงินของคุณดีขึ้นได้นะคะ ถัดไปนะคะเรื่องของความรักถ้าคนโสดจริงๆมีโอกาสที่จะเจอรักใหม่ที่ดีได้นะคะ มีโอกาสทั้งเป็นคนธาตุลมธาตุดิน หรือว่าจะเป็นคนธาตุไฟก็ได้ค่ะอ่าถ้าไฟเนี่ยธาตุไฟอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่านะคะธาตุไฟคือเมษสิงห์ธนูธาตุดินคือพฤษภกันมังกรนะคะ ก็ความรักที่ดีอะค่ะมันมาจากการที่เราอะค่ะคิดตระหนักวิเคราะห์แยกแยะให้ดีแล้วค่ะว่าความรักจะเป็นแบบไหน คือถ้ามีรักแล้วอึดอัดอันนี้ไม่ต้องเลือก คือมันมี energy ทั้งมีความรักเข้ามาแล้วไม่ชัดเจน แล้วก็มีความรักที่เข้ามาแล้วอึดอัด ฉะนั้นนะคะปีหน้าเนี่ยสำหรับชาวราศีธนูจริงๆจะมีแฟนก็มีได้ แต่อาจจะแบบมีความแบบภาวะผวังค่อนข้างเยอะนะคะ energy ของเด็กมากกว่าผู้ใหญ่อ่ะถ้าดูอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมามากกว่าหนึ่งคน ฉะนั้นอ่ะสิ่งสำคัญนะคะคือคุณเนี่ยจะต้องเลือกในสิ่งที่ถูกต้อง แต่ถ้าดูจากหน้าไพ่จริงๆส่วนตัวมองว่ามันมีคนเข้ามาใช่ แต่ว่าบางครั้งอะค่ะปีนี้อาจจะเป็นปีที่มันหนักสำหรับคุณ อันนี้ต้องบอกตรงๆนะว่ามันหนักสำหรับคุณ ทีเนี้ยถ้ามันมีความรักเข้ามาแล้วแบบเป็นรักที่ทำให้คุณอึดอัดอีกอะมันอาจจะทำอะไร มันอาจจะเป็นอะไรที่แบบมาทำให้คุณแบบเสียเวลาเหมือนกัน The Hierophant ขึ้นมาค่ะ บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองบางทีอะค่ะ คุณใช้เซนส์ในการดูคนก็ได้ ถ้าคนที่ไม่ใช่คุณก็อย่าเสียใจที่แบบจะต้องที่จะต้องทิ้งเขาไป คือตันไม่เห็นการทิ้งเนาะ บางคนอะอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ก็จริง แต่ว่าอาจจะยังไม่ให้ status หรือว่าเป็นลักษณะของการที่อาจจะแบบอยู่ใน status ที่ยังไม่ชัดเจน อยู่ในความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ แต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะจะคอย guideline คุณอยู่เสมอ ถ้าใครที่คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ เอ๊ะ แปลกๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณเลือกได้เสมอนะคะ ทุกคนมีโอกาสในการแบบ เลือกเสมอทุกคนมีทางเลือกอะค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากได้อะไรนะคะ ถัดไปนะคะสำหรับคนมีคู่ปีหน้าเนี่ยมีโอกาสในการ มีลูกนะคะ มีบุตรได้นะคะ แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยค่ะ คือต้องระวังต้องระวังนะคะ เรื่องของคนที่มีคู่เนี่ยค่ะ ปีปีหน้าเนี่ยมันอาจจะต้องทบทวนเรื่องความสัมพันธ์ บางทีความสัมพันธ์มันถ้าคบกันมานานบางทีมันก็จะมีความระแวงนะคะ หรือความอึดอัดในความสัมพันธ์ สิ่งสำคัญคือหาอะไรที่แบบว่า เป็นช่องทางใหม่ๆที่เราได้แบบว่ามีกิจกรรมร่วมกัน เห็นคุณค่าของกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือไปเที่ยวบ้างอะไรเงี้ยเนาะ มันก็จะทำให้ดี อย่าแบบอย่าโฟกัสที่เป้าหมายแบบปลายทางอย่างเดียว หมายถึงเงินงานเงินอย่างเดียวเนาะ จนลืมความสัมพันธ์ อย่าทำให้มันความสัมพันธ์มันอึดอัดอะค่ะนะคะ เราเฟ้นนะคะ แต่รู้สึกว่าความรักเนี่ยยังไปได้ด้วยศีลธรรม ด้วยด้วยความคุณงามความดีต่างๆที่มีมา แต่สำคัญนะคะ ความโรแมนติกก็สำคัญนะ ถ้าวันนี้เราเราเอ่อมีความรักอะค่ะ เราใส่ความโรแมนติกเข้าไป มันก็จะดีขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าเห็นความระแวงค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นน่ะ ถ้าเราอะมีความระแวงบางทีมันมามาจากความไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ ฉะนั้นกลับมาดูแลตัวเองให้ดี เติมคุณค่าเห็นคุณค่าของตัวเองค่ะ แล้วคนเราอะถ้าเราเลือกได้เสมอนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์อะไร เอ่อ ตันมองว่า เราอะค่ะ ดูแลตัวเองที่ดี แล้วก็คนรักของเราอ่ะเขาก็จะกลับมาดูแลเราด้วยนะคะ รักตัวเองก่อนนะ แล้วก็ Four of Swords เนี่ยทบทวนความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็หาทางที่จะว่าเติบโตไปด้วยกัน แต่ว่าแบบรักครั้งนี้บางทีถ้าแบบเขามา control คุณมากๆ คุณเองก็อาจจะอึดอัด หรือคุณแบบอยู่แล้วแบบไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สิ่งสำคัญอะอยากให้เชื่อใจ มันมีความระแวง แต่ถ้าระแวงเนี่ยมันบางทีมันอาจมันอาจจะมาจากความเหนื่อย แต่รู้สึกว่ามันมาจากความเหนื่อยแบบเหนื่อยล้าของตัวเองด้วย แล้วพอมันความรักมันไม่ได้หวานแหววแก้วมังกรอะไรเงี้ย <laughs> มันมันก็เลยรู้สึกว่า เออ มันก็มีความกังวลใจ แต่ว่าพักก่อนค่ะ คือตันมองว่ามันพักแล้วก็ไปเที่ยวบ้างอะ ความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นได้ แล้วก็ The Hierophant ขึ้นมา รักครั้งนี้มันยังเป็นรักที่ถูกต้อง รักยังรักที่รักที่เอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือ support อยู่นะคะ แล้วก็เอ่อสิ่งสำคัญค่ะ คืออย่าลืมเติมคุณค่าซึ่งกันและกัน เห็นคุณค่าของกันและกันอยู่เสมอ มันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นได้นะคะ ถัดไปในส่วนของ สุขภาพนะคะ ด้านสุขภาพนะคะ ปีนี้อาจจะมีโอกาสที่จะเข้าผ่าตัดนะคะ มีโอกาสที่จะ ต้องระวังในความเครียดวิตกกังวลนะคะ เรื่องความสมดุลของร่างกายต่างๆเนาะ มันก็จะเป็นเรื่องที่คุณจะต้องปรับเปลี่ยนนะคะ ต้องทำทำแก้ไขในเรื่องนี้นะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะว่าการดูดวงครั้งนี้มันเป็น general reading ฉะนั้นไม่ได้แปลว่าทุกคนจะต้องเจอเรื่องแบบนี้นะ ความเครียดวิตกกังวลอะไรเงี้ย ก็พยายามปล่อยวางบ้างไปเที่ยวบ้างนะคะ ก็จะทำให้ความสัมพันธ์การเงินของคุณ ความ เรื่องของชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นได้ค่ะ ถัดไปนะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะ แนะนำเป็นการทำบุญเรื่องเอ่อไม่ใช่สุขภาพ เรื่องในเรื่องของการทำบุญปีหน้านะคะ แนะนำเป็นการทำบุญด้วยโลงศพนะคะ การทำบุญด้วยแบบว่าเอ่อเรื่องของ เรื่องของศาสนสถานค่ะ เรื่องของ เอ่อ โรงพยาบาลนะคะ อ่า เป็นการแบบช่วยเรื่องของการผ่าตัดอะไรต่างๆเนี่ยก็ได้นะ หรือว่าเป็นการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องที่แบบว่า เอ่อ บรรเทาทุกข์ในคนที่แบบว่าเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เหมือนกัน อย่างเช่นแบบว่าผู้ประสบภัยอะไรต่างๆเนาะ ก็ถือว่าจะเป็นการทำบุญที่เสริมดวงให้กับคุณได้ค่ะ แต่อย่างที่บอกมาตลอดนะคะ ว่าการทำบุญเนี่ยจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ ทำบุญที่ไหน ทำบุญอย่างไรค่ะ มันได้หมด ขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลย แล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามกันค่ะ เชื่อมั่นในตัวเอง ศรัทธาในความดี ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ แล้วใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ ติดต่อ ไลน์ Official Account ไลน์ แอด แอท Tarot by Luktan ด้วยค่ะ วันนี้ลูกตาลไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ โชคดีปีใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ